มาเรียนน้อ,นอสล,ลีแล้วนอนามาบงจอหน้เน้อยเอดียวดเลไมาเดน้องสลีดาเล้าเวียเนียเดาวลืมามาแต่ทเตอาเสอายไกนคูทานท

ว่จะนาไหรกจะไปอเอาจะเป็นทาลาไทาปเทเราจะดีสบายดีเอเนาะยิ่นรับเข้าวสองบาลีเซเก้า่นอเลอกบาลีสีนาเ็เียไปกัน่อ นี่ <Ris> พี่น้องมาเบ่งนอกสลีสานภาพี่น้อง่ามาชมออนะพี่น้องเล็ดมวกพี่น้องหมวกกันหัวอ้าเน้อปวดเราสลีสัานพี่น้องา

สบายดีเด้อน้องสลีน้องอสสโอ้ยสบายดีเด้อโอ้ยสบายดีเบาดีโอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยที่ดีบ้านเรืกคดูไว้ในหน้าใครเลยต่างประเทศเลยคนอยู่ในบ้านก็สวัสดีสบายดีเด้อเด้อสุขสุขนเด้อพี่อนเอาหลังสบายดีจ้ะเฮ็ดแกงให้สางกินพี่อนเรามีแกงส้มคือตำส้มติดตำส้ม โดย <Wow. S 2> จำสมมักซโอแต่ว่ามีปลาแดงมากซมโอเอนี่ยได้มาซมโอาำสมในซางกินนะเราว่าเขาังยังเห็นเียแล้วอ ได้แลวสน,นสห,รหรัอันนี้ปาเงินบะปลาเจ๊กโจมอะบางปเจ้านยเราคอกินลราเตมเลยอ่ายันกินบหมดมกินมดหลายขเอนาลายคอนดคอดใส่พูดสามสามสามเลย์เนื้อเจ้าฟังเกิดทีสามคอย ดีบ่าวอ,อ,อ้องนะหกเจ็แปดบ่าวอ,นอ้นงเดชิกับเนี<ง>่ <c oughs> าน้องบองหนังหมาถ้าบ่าวอ,นอ้นงเดบอกให้ไปเก็บดีนะะเละคือมาจองไปแล้วเนี่เาบอกให้มาทายจังหน่อยบัดตอนนัน้นคนอาลงตายเดชิกับพลังมาพิมพ์แบบนางบอง าค่อยๆคิดคิดย,ยังเมื่อมามาแล้วแล้วแล้วค่า เดนส่อต <łość> ิดใจเลยน่งที่แพ่งกว่าเอาไว้แสนยนงที่แพงบกหน่เลยานราะส่ตายมีเลยบอนอจ้นกลับนต่อายเนอยอดับเลยกูเต้นมาาจบขึหนึ่งนะไ อดใจเอียนไปตามอดใส่าเรลยกับตาคนหลาวมาณนย่งสองสมมือันไม่ได้ก่เยอย่กับยเอจดูต่ออ้าวมาเลรากรอกไงม่ใ เออเออเออเอ้ยนปทำข้าวแ่นอนไปสร้างคินแค่นอโอ้ยบรรยากาศเงียมืดๆแค่นอนเอ้ยมด ไปเนาะหยักตกแล้ว่ปเฮ้ไปเนา่อนาะเพลี่ยนดำแล้วอันนึงไปแล้เพลี่ยนดบเพลี่ยนดำเปล่ยนดำแล้วนั่นตาย นคุนไดบ่บนได้บนได้ไดทำแรกคุณคุณทะเลกำลังจะไปปิดน้ำมันไว้โทโท มาได้ว่าค่ะมันเหมือนค่ะ <laughs> <smatt> <Cinat> <c paying> <s Slide> เปิดคลิปมาบรรยากาศมืดพื่ไอมล่ะเออเออไปลองหลังสบายดีกะนี่น้องสลีมาเฮ็ดเวียกพื่นหมล่ะอ่านี่ผิดีอวมันมีพามาสอยนี่น้องสลีกินข้าวบ่ายแล้วกะลง đẹt đâm nền ใส่ครึ่งใส่ครึ่งมาใส่ลายจะหน่ยแบบเบาไว้ใส่เทละน่อยใส่ครึ่งซอบหนัก